ครั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบินภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ย่างกลายโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักทีกุมพลังที่มีแล้วก็ให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยมันไปชนข้างมันหมู่ก็ความเฝ้ารอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและพุ่งใส่ก้ามันจนทางเริ่มทุกข์กลุ่นยิงไปให้ร่างหลุดเอาให้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมยิงซ้อนในมือไปอย่างที่ต้องการทำลายด้วยซ้อนแห่งเพลิง
กันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ The Privatebay The Privatebay นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็ จะมาหา sponsor ให้ตัวเองนะครับ ก็สอบถามสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง sponsor เนี่ย ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สอง ศูนย์ นะครับ ขอรับ confirm ครับผมก็เลยทีเดียวเชียว อีอีอูอีอาอาโออาอูอูอีอีอูอูอีอีอีอูอู เดี๋ยวเขาต่อกันนะครับ ก็กลับมาก็กลับมาเกี่ยวกับเรื่อง sponsor กันต่อ คือ sponsor นี่คืออะไร ก็คือที่มาอยู่ใต้คลิป สมมติเวลาผมจบคลิปก็สนับสนุนโดยรายการ แล้วก็ตามด้วยรายการของคุณ ข้อหนึ่งที่เป็น sponsor ของผมเนี่ยมี channel นะครับจะอะไรก็ได้ ไม่ว่าชายหรือผู้หญิง รับหมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รับหมดเลยนะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายยายหรือผู้หญิง ถุย บ๊ายบายครับ